ไอเนี่ย raptor
ตกใจหมดเลย
ไหนเลย
มันคือ
เอ้ยยา มันถุยน้ำลายใส่ระวังลบลบลบเฮ้ยมันยังไม่ตาย ดูปากมัน
มันจะปวดเสียงนะว่าตกใจเลย
เนี่ยดู ปากมันนะ ตั้งว่าตายยังดูมันยังไม่ตายดูมันอ้าปากอยู่
วันนี้นะ ก็จะมาดูไดโนเสาร์กัน
วันนี้น้องโฟร์ทมาดูไดโนเสาร์ใช่ไหมฟีฟ่า
ใช่
อะไรนะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ใช่
ไหน
ตัวนี้
เห็นแล้วปะกลับบ้าน ได้เห็นแล้วปะ กลับบ้าน let's go let's go กลับบ้าน
สวัสดีครับรอสักครู่ก่อนนะครับ
นี่เราซื้อบัตรกันก่อน เฮ้ย เฮ้ยระวังมันพ่นน้ำใส่ เฮ้ย <laughs> ลบลบลบ ตัวนี้พ่นน้ำได้เห็นไหม เห็นไหมที่มันพ่นไปเมื่อกี้
แรปเตอร์แล้ว
ไหนเลย
มันคือ
เอ้ยยา มันถุยน้ำลายใส่ระวังลบลบลบ ลบมา ไปดูไอ้ตัวเล็ก เฮ้ย น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
เตราท็อป
เออนี่แหละ
ตกใจหมดเลย
โปโตเซราทอป โหมันสั่น มันหนาวหรือเปล่า
ตัวนี้ก็เหมือน
หนาวนั่นแหละ
ฮะ ตรงไหน
ตัวนั้นก็เหมือน
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่ไปด้วย
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ โพส น่ากลัวไหมเนี่ย โอ้ ตรงนี้เขาจะให้เด็กขึ้นได้ด้วยนะ ไฟฟ้าขี่ไหม โอ้
เหมือนจริง เนี่ยขนาดน้องอินกำลังจะบิน
โอ้โห คนเยอะมากเลยนะ ว่า หนูไปดูตรงนั้นคอหักแน่เลย โอ้ ดู โฟร์ทดูตัวนี้ ดู เฮ้ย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  เฮ้ยกลัวกลัว มันคอหัก
บาริออน บาริออน
เออ เออ โอ้ดู เอ้ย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  โอ้ไอเนี่ย มันกำลังต่อสู้กัน เห็นไหมน้องโฟร์ท โอ้นี่โฟร์ทกลัวแล้ว โฟร์ทกลัวใช่ไหม เนี่ยมันกำลัง ไอเนี่ย raptor
ตกใจหมดเลย
ดู
อันนั้น ไทแรนโน
เออ <laughs> เฮ้ยตัวนั้นเป็นไรตายอ่ะโดนกัดมั่งมาไปดู ไดโนเสาร์ตัวนี้น่าจะไม่สบายแน่เลย
ตอนนี้กำลังนอนอยู่
มันตายยัง เฮ้ยมันยังไม่ตาย ดูปากมัน
มันจะปวดเสียงมาเพราะตกใจเลย
เนี่ยดูปากมันนะ ฟังว่าตายยังดูมันยังไม่ตายดูมันอ้าปากอยู่ โอ้ เนี่ยดูมันหายใจเองดูตรงท้องมัน ดู เหมือนจริงมาก มันเหมือนจริงมากนะดูท้องมันนะ
ป้าดูมันกำลังจะบิน
ดูท้องมัน อันนี้ชื่ออะไร ไทรเซราทอป
เซราทอป
น้องโฟร์ทเอ้ย
อะไร
โหไอ้นี่ชื่ออะไรฟัง อุ้ย ตกใจหมด
มันตด
ฮิโลซอรัส
ดูหางมันก็กระดากกระดิกได้ด้วยเตะ
ไหน
ฮะ ตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้ขยับได้ไหม
เมื่อกี้เหมือนเห็นขยับได้อยู่
เฮ้ยคุณไดโนเสาร์ คุณไดโนเสาร์ คุณไดโนเสาร์
ดูฟันเท่าไหร่เนี่ยดูฟันมันดิเหมือนคนสูงเท่าไหร่แล้วค่ะ ประมาณ500
ระวังมันถุยน้ำลายใส่เด้อ
เดี๋ยวไปไปมามาวิ่ง
ฮะ ตอนนี้ จะให้น้องโฟร์ทเข้าไข่ไดโนเสาร์ แล้วก็ถ่ายรูปกัน ไหนอะ โอ้ตอนนี้ไดโนเสาร์น้อยก็เกิดมาแล้ว
3 ตัว
3 ตัว 1 2 3 มองไม่เห็นเลย มืดตื้อ
แลบลิ้นอ่ะ
เออแลบเล่นได้ด้วยเหรอ มาดูตัวนี้นี่
เสียงเหมือนเด็กเลย
เออ <laughs> เดี๋ยวมาใกล้ๆดิ ไปต่อไปเราจะไปดู ไอตัวที่บินได้ มา let's go let's go ตัวนี้เหมือน เอ้ย <laughs>
กำลังจะบิน
เออ เออ ดู
มันกำลังจะบิน
เนี่ยตัวนี้มันเรียกโฟ เฮ้ย
ตัวนั้นน่ะคือ นู่นตัวนู้นน่ะ
นี่ก็แลบลิ้นอ่ะ
ใช่ใช่ เฮ้ยมันแลบลิ้นได้ด้วย เออ มาเฮ้ยไปดูตัวใหญ่ตรงนั้นดีกว่า เฮ้ยตัวนี้มีหนามด้วยโฟร์
เฮ้ยมีที่ขี่ไดโนเสาร์ด้วย
ตรงนี้มีหนามด้วยนะ
เฮ้ยโฟ
เฮ้ยมีลูกมันเฮ้ยไข่ มันเฮ้ยอย่าไปใกล้
ดูลูกอ่ะ
ดูลูกมัน
ลูกก็ นั่งตรงนี้นะตรงนี้ดิพูดเหมือนจริงเลย
ไหน แบบสมจริงเหรอ
สเตโกซอรัส มันเป็นสัญญาณหรือเปล่าถ้าเราเดินมามัน
เออ มันเป็นเซ็นเซอร์ถ้ามีคนมามันก็จะขยับ มันก็จะขยับ
เฮ้ยมันขยับหางได้ด้วย
โจนะโมเป็นพ่อ
นะ
มันขยับหางได้ด้วยตัวเนี้ย อันนี้พ่อมัน อันนี้แม่มัน
ใช่อันนี้ลูกมัน
แลบลิ้นได้ด้วย
เห็นไหมเห็นลูกมันไหมตัวน้อยๆอ่ะ
อ๋ออันนี้อะไร
นี่แหละที่
ที่เซ็นเซอร์ ที่อันนี้หรือเปล่าสัญญาณ
มันโกรธใครมาเนี่ย
ดูหางมัน
ดูมันมีลูกตัวน้อยด้วย
โอ้ดูหาง สะบัดเหมือนจริง ดูตัวเล็กดิ ไม่ขยับ ตอนนี้แม่ตัวนี้พ่อ
โอ้ย <laughs>
ห่วงน้อง น่าตัวสูง
เนี่ย ต่อไปเราไปดูตัวใหญ่ดีกว่า ว้าโฟร์ดูตัวนี้โคตรใหญ่เลยอะ
ใหญ่ที่สุด
มันจะตามัน
ตามันทำไม
มันจะสู้กันเหมือนแมวเลยอ่ะ
ตาเหมือนตาจระเข้
ตาแมว ถ้าเอามือไปจับตรงนั้นดิ
ดู มันหนาวแน่เลยสายหัว ไดโนเสาร์ตัวนี้ขาหน้ามันใหญ่ เห็นไหมส่วนมากจะมีแต่ขาหน้าแบบเล็กๆแบบนี้
วะมันมีไอ้เล็บแหลมด้วย
เล็บแน่เลย
เล็บยาวๆอ่ะ เล็บแหลม
ตัวนี้มันก็ขยับได้ ครับ ต่อไปเราไปดู ที่ขี่ไม่ต้องขี่เด้อกลัวนะ โอ้โห ดูหางมัน พี่ฟ้าดูตูดมัน ตอนนี้เรากำลังชมตูดไดโนเสาร์ <laughs> อ๋อตรงนี้จะเป็นแผงควบคุมมัน
เออ